สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นจังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มต้นในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนตุลาคมนี้ มีข่าวเด่นที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันเช่นเคย เริ่มด้วยกิจกรรมเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คนใหม่ ก็ได้นำประสบนิกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกหมู่เหล่า ร่วมในพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ ต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย วันที่ สอง ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ต้องขังที่ผ่านการอบรมตามโครงการพระราชทาน โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังในรุ่นที่สอง ของเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน วันที่ สิบสาม ตุลาคม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำประสบนิกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศล ประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม น้อมรำลึกเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ส่วนในภาคค่ำได้มีพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่บริเวณเวทีกลางลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำประสบนิกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่ม ที่บริเวณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ที่ลานด้านหน้าพระบรมรูปทรงม้า ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่านายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต วันปิยมหาราช จากนั้นจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดให้มีพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชา มาติดตามภารกิจจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เนื่องในวันสำคัญของชาติโดยเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาแก้ไขปัญหาผักตบชวา ที่บริเวณสวนสาธารณะแก่งดอนกลาง วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่บริเวณโดยรอบโบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยางพระธาตุยาคู อำเภอกำมะลาไสย จิตอาสาพระราชทานจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ร่วมกันพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดศาสนสถานโบราณสถานเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำจิตอาสาพระราชทานนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจิตอาสาทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์วงเวียนโปงลางและบริเวณถนนโดยรอบเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ต่อกันด้วยกิจกรรมรวมพลังเทิดทูนและปกป้องสถาบันสำคัญของชาติของทั้ง สิบแปด อำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนโดยได้ร่วมกันแสดงเจตจำนงในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยึดมั่นการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ วันที่ ห้า ตุลาคมที่ห้องประชุมสมพมิตรชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้เป็นประธานในการมอบนโยบายการปฏิบัติราชการในโอกาสเดินทางเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คนใหม่คนที่ ห้าสิบห้า โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเด็กและเยาวชนพร้อมก่องานใหม่ด้วยค่านิยม สิบเอ็ด ประการ คือ หนึ่ง ความรู้คู่คุณธรรม สอง ปฏิบัติตามกฎหมาย สาม ใส่ใจความสะอาด สี่ มีมารยาทแบบไทย ห้า รักษาวินัยจราจร หก ทรัพยากรต้องรักษา เจ็ด รู้ค่าประชาธิปไตย แปด ครอบครัวปลอดภัย เก้า ห่างไกลยาเสพติด สิบ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ สิบเอ็ด เคียงคู่จิตอาสา จากนั้นก็ได้ลงพื้นที่ทั้ง สิบแปด อำเภอ เพื่อไปพบปะกับส่วนราชการในระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมมอบแนวทางการทำงาน รับฟังปัญหาอุปสรรคและเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิทยาลัยการอาชีพห้วยพึ่ง ตำบลนิคมห้วยพึ่ง อำเภอห้วยพึ่ง โดยมีประชาชนในพื้นที่มารับบริการจำนวนมาก มาติดตามการมอบเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้ประสบอุบัติเหตุ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดกาฬสินธุ์ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เดินทางเข้าเยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถไฟชนรถบัสทอดกฐินที่จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยได้มอบเงินประโยชน์ทดแทนกรณีเสียชีวิตจากกองทุนประกันสังคมจำนวน แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้า บาท สิบสี่ สตางค์ ด้านสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ประสานบริษัทประกันภัยเพื่อจ่ายค่าสินไหมทดแทนแก่ทายาทและครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรายใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาจำนวน หก ราย รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งล้านแปดแสน บาท โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการมอบ ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศาสนิกชน นักท่องเที่ยวและประชาชนกว่า สองหมื่น คน ก็ได้ร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะ พระสงฆ์ สามร้อย รูป พร้อมเหล่าบรรดาเทวดานางฟ้า ที่เดินลงมาจากยอดเขาภูสิงห์ ผ่านบันไดสวรรค์ หกร้อยห้าสิบสี่ ขั้น เพื่อสืบสานประเพณี ต่อยอดพระพุทธศาสนา ด้วยการนำข้าวสารอาหารแห้ง ช่วยเหลือวัดและชาวบ้านที่ยากไร้ ตามโครงการคนกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ตลาดชุมชนย่านเมืองเก่าในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์โดยสำนักงานพัฒนาชุมชน เปิดตัวโครงการเดินกินชิมเที่ยวในรูปแบบถนนคนเดิน ที่ก่อให้เกิดการสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่ และรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ ซึ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดให้เป็นตลาดถนนคนเดินทุกวันจันทร์ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ไปดูเรื่องโครงการคนละครึ่งที่ตลาดชุมชนย่านเมืองเก่าในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สำนักงานคลังจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับธนาคารกรุงไทย สำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ได้ร่วมกันรณรงค์เชิญชวนผู้ประกอบการร้านค้าแผงลอยและประชาชน ร่วมในโครงการคนละครึ่ง ที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้ร่วมลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม โดยเปิดใช้งานได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา มีผู้ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก โดยธนาคารกรุงไทยได้ออกมาเปิดบูธให้ผู้ประกอบการและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดชุมชนย่านเมืองเก่า สมัครเข้าร่วมโครงการ ส่วนการเพิ่มพื้นที่สีเขียว สำนักงานส่งเสริมสนับสนุนวิชาการ หก จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ และน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงเป็นต้นแบบที่ดีในการปลูกและรักษาต้นไม้ ปิดท้ายกันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดกาฬสินธุ์ จนถึงวันนี้เป็นเวลา สองร้อยสิบ วันแล้ว ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ โดยได้มีการรณรงค์ตามแนวทาง รักษาระยะห่าง สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างมือบ่อยๆ และตรวจคัดกรองสม่ำเสมอ ขณะที่บุคคลที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ หลังผ่านการกักกันตัว สิบสี่ วัน ในสถานที่ที่รัฐจัดให้แล้ว เมื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา จะต้องไปรายงานตัวที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนำเอกสาร บัตรประจำตัวประชาชน หนังสือเดินทาง และหนังสือรับรองผ่านการกักตัว แสดงต่อเจ้าหน้าที่ แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวเด่นได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ